สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัท DC Consultant เสนอ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนาตาลี นาตาลีอยากจะให้ผู้หญิงคิดบวช
โทษนะครับคุณนาดาลีครับคิดบวชนั้นพระไหมครับเป็นผู้ชายเหรอครับจะบวชพระครับ
คิดบวช
บวช
คิดบวช
คิดบวช
ก็ไม่รู้ภาษาไทยไหมเป็นมิสยูนิเวิร์สมา
แต่ได้ข่าวเดินอยู่หัวหินเยอะนะชะอำเนี่ย
ไม่ใช่ม้าแกรบม้า ใจร้ายจังเลยอ่ะคนเนี้ย
สวัสดีอาครับเดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะพี่อ๋องคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งนี่คืออะไรหลุยเหรอหลุยปลอมเหรอ
อ๋อ ใช่ไม่ปลอมไหมของแท้ไหม
หลุย
ดึงออกมาจากก๊อบแก๊ปแท้ๆก๊อบแก๊ปแท้ๆสวัสดีคุณผู้ชมทำดีที่พ่อทำนะคะสวัสดีค่ะ
ก๊อบแก๊ป หลุยก๊อบแก๊ปนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมดีเจอ๋องเขมรัตน์สุนทรนนท์ครับเป็นดีเจอยู่ที่ 94 EFM คลื่นเดียวกับนาดาลีนะครับ
อยู่ด้วยกันค่ะคนนี้กลางวันคนนี้ออกมาหากินตอนกลางคืนค่ะถอดหัวออกมาด้วยนะคะแก๊ป
กลาง ถู ก เขาซื้ออะไรมาเยอะแยะนี่พี่
ก็เธอสั่งให้ฉันซื้อขนมเข้ามาเยอะแยะไง
โอ้ดีจังเลยแต่ไม่ช่วยถือนะ
ออกงั้นเราฝากวางไว้ก่อนนะแล้วเธอก็พาฉันเนี่ยเดินวนที่บ้านราชาวดี
ถือ ใช่แล้วนะครับซึ่งเราจะมาเยี่ยมน้องๆกันนะครับก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่อ๋องก็ทำค่อนข้างประจำอยู่
ดีดีดี
เข้าไปด้านในไหมครับ
ค่ะงั้นนี่ฝากไว้ข้างในเนาะ
จ้ะ
อ๋อนี่ห้องรับบริจาค
ถูก
เงินก็ได้สิ่งของก็ได้เหรอ
มูลนิธิบ้านราชาวดีเงินก็ได้สิ่งของก็ได้ผู้บริจาคเงินสิ่งของยินดีต้อนรับ
การให้ครั้งไหนที่ประทับใจพี่อ๋องมากที่สุด อยากให้พี่อ๋องเนี่ยบอกพวกเราหน่อยว่าการสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเมื่อเราได้ทำตามแบบอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยามาฮ่าฟิลาโนและฟิโอเร่หัวฉีด smart ใช่ สไตล์ไหนก็ใช่เลย
เอาเลยเลยเลย
เข้านี่เข้านี่
เขานี่เหรอ เลยก็ไม่รู้ทาง
โอ้ยนี่ไงถึงแล้ว
นี่เราตรงนี้เป็นอาคารสำหรับกายภาพใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
นี่ต้องเจอกับพี่นักกายภาพบำบัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
นี่ขอถามหน่อยว่าตรงนี้ค่ะเอาไว้ฝึกอะไรคะ
ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ แล้วก็ให้น้องได้ยืดเหยียดแขน
อีกนิดนึงสู้ครับไอ้
ได้
ดีดี
สูงอ่ะ รถเรเวอร์ว่างนะคะพี่เหมอ สวัสดีค่ะคุณ How are you แบแบแมท เธอ คนนี้ฉันจำได้
อีกหนึ่ง ใช่อีกหนึ่งคนที่เราภาคภูมิใจประเทศไทยภาคภูมิใจมาก
คนนี้คนโด่งคนดัง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องกี้ครับ สวัสดีน้องกี้ครับ น้องกี้นี่ไงที่เป็น
เฮ้ยน้องกี้จับมือหน่อยจับมือหน่อย เฮ้ยเราภูมิใจในตัวเธอมากเลยอ่ะขอบคุณนะ
จริงเราคนไทยต้องขอบคุณเลยเพราะว่าไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยในฐานะนักกีฬาถูกนักกีฬาบ็อกเซียง
แสนเก๋ ประกาศศักดาไทยแลนด์ ขออนุญาตจับเหรียญคุณหน่อยนะ ดิฉันดีแสนจะเก๋อะดูสิ
แต่เหรียญที่เราภาคภูมิใจคือเหรียญนี้ไง
ใหญ่เบอร์เรอเบอร่า
พาราลิมปิกเกมล่าสุดที่ลอนดอนนั่นเองนะครับคว้าเหรียญทองมาบ็อกเซีย
อันดับ ระดับโลกเนาะคุณเนาะ
ระดับโลกถูก
ยอดเยี่ยมมากเลยขอบคุณนะดีใจที่ได้คุย่
มากๆใช
เนาะพี่อ๋องเวลาพี่อ๋องมาที่นี่อ่ะสิ่งที่พี่อ๋องได้รับ
ครับ อือหือ
คืออะไร
มันเป็น เนี่ยอ๋องเชื่อว่าตุ๋ยก็ได้เหมือนกันมันเป็นพลังอะไรบางอย่างที่มันไปกระตุ้นอะไรในใจเราที่รู้สึกบางทีเราเจอปัญหาเยอะอย่างเงี้ย น้องเขายังไม่ย่อท้อเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแก้ปัญหากันไปแล้วก็สู้ต่อไปกับชีวิตอะไรเงี้ยครับ
เนาะน้องๆยอดเยี่ยมมากขอบคุณนะจ๊ะ
ใช่ ขอบคุณน้องกี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวอาตุ๋ยไปหาที่นั่งคุยกับพี่อ๋องนะคะน้องกี้เลิศมากเลย
เอาไหมเอาเหรียญไหมเอาไหม
ยามาฮ่าฟิลาโนและฟิโอเร่หัวฉีด smart ใช่ สไตล์ไหนก็ใช่เลยแมคโคร สินค้าครบบริการดีราคาถูก
ว่างานของอ๋องส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการให้ต่างๆใช้ให้แรงงานหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้กับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
สิ่ง คนที่ช่วยเหลือคนอื่นอะไรต่างๆนานา
ครับครับ อือฮึ
ทำไมถึงทุ่มเทตัวเองไปด้านการให้
อ๋องเติบโตมาในครอบครัวอ๋องเป็นคนดูทีวีเยอะแล้วก็ชอบดูข่าวอะไรเงี้ยข่าว ในพระราชสำนักเนี่ยพระราชกรณียกิจ อ๋องรู้สึกว่าท่านก็ให้แบบ ท่านก็ไม่ได้หวังอะไรอะ แล้วเราก็ซึมซับมาตลอดแต่เด็กอะไรเงี้ยครับเราเห็นภาพไม่ว่าลำบากแค่ไหนภาพที่อ๋องประทับใจแล้วดูทุกครั้งแล้วน้ำตาคลอทุกครั้งเลยนะคือ ที่เป็นภาพลุยโคลนนะ ทุกพระองค์ไม่ใช่แต่ในหลวงของเราทั้งครอบครัวเลยเนาะแล้วก็ไปด้วยกันอ๋องพยายามคิดท่านหวังอะไร ไม่ได้หวังอะไรเลยนอกจากทำเพื่อประชาชนชาวไทยอะไรเงี้ย
ให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ปากท้อง่เขาดีขึ้นเนาะ
ใช ถูกต้องเนี่ยอ๋องก็เลยแบบรู้สึกว่า
เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองให้บ้างเงี้ยเหรอ
ใช่บางครั้ง เราต้องยอมรับว่าเราเกิดมาโชคดีกว่าคนอื่นเนาะ
มีพร้อมเนาะ
มีพร้อมกว่าคนอื่นดังนั้นบางครั้งเราต้องเจียดเวลาเพื่อมาเอาสิ่งที่เรา happy ในชีวิตประจำวันของเราอะมาต่อยอดให้กับน้องๆที่บางครั้งเขาอยากได้โอกาสแบบเราแต่เขาไม่ได้บ้าง
การให้ครั้งไหนที่ประทับใจพี่อ๋องมากที่สุด
มีครั้งหนึ่งเด็กมาขอเงินซึ่งเราอะ
มีแต่ให้ก็มี
กลัว มี
แล้ว
20 บาทมันไม่ได้เยอะเลยอ๋องถามว่าน้องเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ย น้องบอกว่า ซื้อข้าวกินพี่นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยอ๋องก็บอกว่า เราไปซื้อข้าวที่ไหน น้องก็แถวเนี้ยแหละ คือกลัวว่าน้องจะเอาเงินไปแบบ ติดยาเสพติดหรืออะไรเงี้ยดมกาวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอ๋องก็เลยบอกว่าแถวเนี้ยมีกี่คนมีเพื่อนกี่คน
เอาดมกงดมกาว
น้องก็บอกว่ามีหลายคนมากอ๋องว่าไปตามมาก็เลยพาน้องไปกินข้าวหมดเลย
พาไปเลี้ยงข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
พาไปเลี้ยงข้าวซึ่งเราให้เงินก็ได้แหละแต่เรารู้สึกว่า เราก็อยากให้น้องได้อิ่มท้องเยอะๆอะไรเงี้ยอยากได้เห็นตอนเขากินอะไรเงี้ย
แล้วก็อยากได้เห็นตอนที่เขา แล้วก็อยากให้มากกว่านั้นด้วยคนอื่นๆด้วย
ใช่น้องก็เลยไปชวนมากันตอนนั้นประมาณเกือบ7คน
อยากให้พี่อ๋องเนี่ยบอกพวกเราหน่อยว่าการสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเมื่อเราได้ทำตามแบบอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หนึ่งเลยคือเราจะ สุขภาพจิตดีอันนี้อ๋องเชื่อเลยนะ ตราบใดก็ตามครับที่เราทำความดีมันส่งผลต่อตัวเองเสมอไม่ใช่แต่การให้ครับยังมี
ค่ะ จ้ะ
อีกหลายๆคำสอนของในหลวงของเรา
ที่เราจะเห็นจากพระองค์ท่านเนาะ
ใช่ที่เราสามารถเห็นได้ตามภาพข่าวหรืออะไรก็ตามครับเราสามารถนำมาน้อมนำมาใช้นำมาปรับใช้กับชีวิตเราได้ไม่ต้อง 100% แค่คุณหยิบมา 30% ปรับให้เข้ากับตัวคุณเองแค่นี้ชีวิตคุณก็มีความสุขแล้ว
แหม
ครับ
เสียดายเวลามันไม่พอ
เฮ้ยกลับแล้วเหรอ
ให้ไม่กลับไม่กลับคราวหน้าอยู่ต่อมาอยู่ต่อนะ
อยู่ต่อนะเดี๋ยวอยู
แต่ลาคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไปดูรายการอื่นก่อน
่ ได้
แล้วมาเจอกันในตอนหน้าของทำดีที่พ่อทำนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
เวลาไล่เข้ามาไล่เข้ามา
ง่ายมาก ท่านให้เรามาโดยตลอดท่านรักเราแล้วมันจะมีเหตุผลอื่นใดอีกที่เราจะไม่รักพระเจ้าอยู่หัวของเราเองแค่นี้เอง
DC ชื่นชมทุกความดีครับ